ในนี้พระสงฆ์กำลังเดินรับบิณฑบาต พระสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่ารูปนะครับ แล้วก็มีนักเด็กนักเรียน ที่เขาร่วมโครงการด้วยวันนี้ถือว่า เป็นวันที่แปด อ่าวันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ในค่ำคืนนี้ ในของวันนี้ ก็จะมี อ่าเยอะนะครับแม่สุบาสิกา แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่ ร่วมในการทำบุญตักบาตร ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็จะมี ทั้งหลายตำบลนะครับ แล้วก็ ผู้มีศรัทธาในการร่วมทำบุญตักบาตรในภาคเช้า ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน ด้วยแรงศรัทธา
การตีกลองของระฆัง เป็นสัญญาณบอกกล่าวเป่าประกาศ การสร้างคุณงามความดี ของคณะญาติโยม ให้เทพเจ้าเราเทวา ผู้เพิ่นมีหุ่น อ่ะ ทิพ ตาใส ให้เพิ่นได้รับรู้ ว่า เฮาได้ประกอบคุณงามความดี ประกอบกุศลกรรม เป็นสักขีพยานให้เฮา เมื่อละอัตภาพไปแล้วโอ้ผู้นี้ตัวนี้เพิ่นสร้างคุณงามความดีไว้ ผู้นี้ตัวนี้เพิ่นมีสื่อจารึกไว้ ได้การสร้างคุณงามความดี มันก็เป็นการสร้างบารมีด้วยการที่ว่าเทพเจ้าเหล่าเทวาเพิ่นยืนยัน เพิ่นร่วมอนุโมทนาสาธุนั่น เฮาประกอบกิจการอันใดก็ตามแต่ มันก็ลุก็ล่วง ด้วยผลศีลผลทานที่เฮาได้สร้างได้ทำไว้ในมื้อนี้นี่ละ บ่แม่นมาเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลย การสร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนาเนี่ย ทำไปเท่าไหร่ มันจะคงเหลือเท่านั้น ยิ่งทำไว้มากมันก็ยิ่งจะเพิ่มพูนมาก สร้างให้ผู้เฒ่ามีความสุขความเจริญในอนาคตข้างหน้าต่อๆไป เพราะฉะนั้นมีโอกาส อย่าละอย่าปล่อยอย่าว่าง ในเรื่องนี้ ทำให้ถึงที่สุด จนกว่า ลมหายใจจะหมด ถ้ามี ความโชคดี บุญอิ่มบุญล้นก็ได้มีโอกาสกลับมาเกิดอีก ถ้าหากว่าบุญบ่อิ่มบุญบ่ทันได้ล้นเฮ็ดต่อไปให้มันอิ่มมันล้น จนกว่าว่าชีวิตนี้ จะ หามา ไปกินขายไว้ตรงนี้มันก่อน ถ้าลงไปเนี่ยมันบ่พ่อ ขาดกระตุกกระตุก พระสงฆ์สามเณร แถวแรก ลำดับแรก ในเบื้องต้น พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ เพราะฉะนั้นแล้วเฮา เป็นบุญกับเนื้อนาบุญ สร้างกุศลไปพร้อมๆกับเนื้อนาบุญ ถ้าเป็นบุญไปพร้อมๆกับเนื้อนาบุญด้วยกัน การถวายทาน มันเห็นอยู่ยืดอยู่คมอยู่หน้า ปานใดขึ้นอยู่กับเฮานี่แหละ ขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญ ขึ้นอยู่กับอุบาสกอุบาสิกา ถ้าหากว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป แล้ว ศาสนาก็อยู่ยาก เพราะฉะนั้น ความจะสั่นคลอนไม่สั่นคลอนก็ขึ้นอยู่กับเราทุกคนนี่แหละ ถ้าดำรงซึ่งไว้ แห่งวัฒนธรรมของเราดูแลอุปถากมีพระสงฆ์มีผู้อุปถาก มีอุบาสกอุบาสิกาศาสนาดีก็อยู่ได้โดนคงทน ถ้าหากว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปแล้วความเรียกว่าศาสนาก็คงจะไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นก็อาศัย พระสงฆ์องค์เณร อาศัยอุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้สืบทอดพระศาสนา เรียกอย่างหนึ่งว่าเนื้อนาบุญ นาแห่งการปลูกแห่งการเพาะแห่งการบ่มบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง นอกจากนั้นก็ยังมีพ่อขาวมีแม่ขาวผู้รักษาศีล มีอุบาสกอุบาสิกามาร่วมอุปถากอุปถัมภ์ ในส่วนของการสืบทอดพระศาสนา ศาสนาของพระศาสนาพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศาสนาที่เรียกว่า ผู้ใดประพฤติวัตรปฏิบัติได้เท่าไหร่ผู้นั้นก็ย่อมได้มากเท่านั้น นะพระได้บอกว่าบุญญานิปรโรคสมิงปฏิฐาโหนติปานิดัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งปวง บุญเป็นที่พึ่งของมนุษย์เราทุกๆคน ศาสนาศาสตร์ใดบุญนี่มันจะนำติดโตไปตลอดเพราะฉะนั้นแล้วอย่าละอย่าว่าง อย่าบะอย่าปล่อยอันเด็ดขาดเห็นไป เห็นไปเรื่อยๆจนกว่าว่าบุญเฮาอิ่มบุญเฮาเต็มพุ่นละ เต็มเมื่อใดเฮาก็มีสุขเมื่อนั้นละ หลุดพ้นเมื่อนั้นละ แม้นบ่ได้ไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาก็เกิดเป็นมนุษย์ขึ้นนี่ก็โอ้ยดีที่สุดแล้ว อาตมายังปรารถนาแล้วว่าจะเกิดออกเป็นเทวดาบ่มักเกิดว่าเป็นมนุษย์นี่แหละดีที่สุดแล้วเลือกเฮ็ดยังก็เลือกเฮ็ดได้ ทุกข์ก็รู้สุขก็รู้เดินทางถูกก็รู้เดินทางผิดก็รู้เพราะฉะนั้นแล้ว อ่า แม่ไปทางไหนเข้าห้องน้ำบ่ อ๋อ เข้าห้องน้ำ เพิ่นเพิ่นประกาศยกใส่หัวน้ำโมเด่น เป็นอย่างจะคอยมาประกาศยกใส่หัวที่เขาว่าข่าวพุทธาขาวดังดอกบัวดีมิซีดี ประกาศยก เพราะว่าที่เขากลับ อ่ะแซวเล่นเลย ข่าวพุทธาขาวดังดอกบัวยกใส่หัวดีมิซีดีประกาศเอาเลย เขากลับเสร็จแล้ว หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้ว ขอโอกาสนิมนต์พระคุณท่านที่มาร่วมงาน นิมนต์ทางเต็นท์อยู่เด้อ อ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นสิยก ทาง มา แม่ก็สันเขาจ้ะ ก็ต่าง
พอแล้ว มันบ่หมดดอกเขา ชวนมา